สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาพบกับการแนะนำการใช้งานตัว Raspberry Pi Pico และทำไมเราต้องใช้ตัว Raspberry Pi Pico ใช่ไหมครับ นั่นก็เพราะว่าตัว Raspberry Pi Pico นี้ 1 นะครับมีราคาถูก 2 มีความเร็วค่อนข้างมาก 3 เป็นบอร์ดสำหรับการประยุกต์ใช้งานด้านต่างๆ ได้อย่างง่ายนั่นเองนะครับ มาดูรายละเอียดของมันเพิ่มเติมนะครับ ก็จะใช้ตัว หน่วยประมวลผลนะครับที่ชื่อว่า RP2040 นั่นเอง ซึ่งรายละเอียดการใช้งานต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาศึกษาได้ที่หน้าเว็บของตัว Raspberry Pi Pico ได้เลยนะครับ ผมก็จะไปแนะนำการใช้งานแบบรวดเร็วกันเลยอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับ มาดูตารางเปรียบเทียบระหว่าง Raspberry Pi Pico กับตัว Arduino Uno Arduino Nano ก็จะเห็นได้ว่านะครับแม้กระทั่งความเร็วนะครับ และหน่วยความจำเนี่ยก็จะมากกว่าทั้งหมดเลยครับและที่สำคัญนะครับก็คือตัว Raspberry Pi Pico นี้นะครับรองรับตัว MicroPython ด้วย ซึ่งก็มาตรงกับโปรแกรมที่เราจะใช้งานที่ชื่อว่า microBlock IDE เมื่อเข้ามาหน้าเว็บนะครับ ก็จะพบกับการใช้งานอยู่ 2 อันหลักๆ เลย ก็คือการใช้งานแบบออนไลน์ ก็คือเราไม่ต้องไปติดตั้งโปรแกรมให้ยุ่งยากเลยนะครับ เราก็สามารถเขียนโปรแกรมผ่านตัวนี้ได้เลยครับแล้วก็อัปโหลดข้อมูลไปยังบอร์ดของเราได้เลย แต่ตัว Raspberry Pi นี้ก็มีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เราจะต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้ตัว Raspberry Pi นั้นก่อน ซึ่งวิธีการอัปเดตนั้นเราก็ต้องทำการดาวน์โหลดตัว microBlock แบบออฟไลน์ไปก่อน วิธีการดาวน์โหลดแบบออฟไลน์ของ microBlock นะครับ ก็ไปที่ปุ่มดาวน์โหลด แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็เลือกหัวข้อดาวน์โหลดเลย ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับคอมพิวเตอร์ของแต่ละคนครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ติดตั้งของ Windows 32 บิต 64 บิต หรือจะเป็น Mac OS หรือ Ubuntu นะครับ ซึ่งของผมใช้เป็น Windows 64 บิตตรงนี้ ผมจะดาวน์โหลดแบบไม่ต้องติดตั้งนะครับ กดไปได้เลย เมื่อดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ที่ zip มาดังนี้นะครับ แล้วก็ทำการแยกไฟล์ออกมา เมื่อแยกไฟล์ออกมาปุ๊บ ก็จะพบกับตัว microBlock IDE เมื่อเปิดเข้ามาทั้งหมดเราก็เข้าไปที่ microBlock IDE .exe เลย ทีนี้หน้าตาของเจ้าตัวโปรแกรม microBlock IDE นะครับ ก็จะเหมือนกับบนเว็บเลย ซึ่งเราจะไม่อธิบายลงลึกนะครับว่าแต่ละส่วนนี้ทำงานอะไร เราจะมา แนะนำการใช้งานตัว Raspberry Pi ถูกไหมครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการ new project นะครับ โดยให้เลือกเป็นหัวข้อRaspberry Pi Pico แล้วก็ตั้งชื่อเลยนะครับ Rpi Pico แล้วกัน โอเค เรียบร้อย ทีนี้ก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับ กดคำว่า create ครับ เมื่อ create เสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะพบกับนี่ชื่อตรงด้านล่างนี้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น Raspberry Pi Pico แล้ว แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เชื่อมต่อกับบอร์ดครับ ไปที่เมนูบอร์ดนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าอัปเดตเฟิร์มแวร์ ทีนี้เขาก็บอกว่าตอนนี้มันอัปเดตไม่ได้นะ คุณจะต้องกดปุ่มโฮนะ ปุ่มตัวบูตนะครับ ก่อนที่จะเชื่อมต่อบอร์ดนั่นเองนะครับ วิธีการคือทำยังไง ไปดูที่ตัวจริงกันเลยดีกว่าครับ หลังจากนั้นกดปุ่มบูตปุ่มบูตคือปุ่มนี้ กดปุ่มบูตก่อน จากนั้นก็ เสียบ สาย USB เข้าไปครับ ทีนี้ตัว Raspberry Pi Pico นะครับ ก็จะสร้างไดรฟ์ขึ้นมา ในหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งของผม เราจะไม่เอาไฟล์เข้าไปในตัวไดรฟ์เลยนะครับ แต่เราจะทำการผ่านตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า microBlock IDE ของเรานั่นเอง มันสามารถกดอัปเดตเฟิร์มแวร์แล้วนะครับ แล้วก็กดอัปเดตเฟิร์มแวร์ไปเลย ซึ่งก็รอแป๊บเดียวนะครับ อัปโหลดเร็วมาก ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์เสร็จแล้ว แต่ตอนนี้เหมือนกับว่าบอร์ดของเรานะครับ ยังไม่เชื่อมต่อกับตัว microBlock เลย ดังนั้นเราก็ กดไปที่ disconnect นะครับ แล้วค่อยทำการ connect บอร์ดมาใหม่ วิธีการก็คือเราก็ต้องรู้จาก COM port ก่อนนะครับ วิธีการ connect ซึ่งของผมนี้ขึ้นมาก็น่าจะเป็น COM port ที่ 5 นะครับ ก็เชื่อมต่อไปเลย นี่ตอนนี้นะครับเราได้ทำการ เชื่อมต่อบอร์ดตัว Rpi Pico นะครับ เข้ากับตัวโปรแกรม microBlock IDE แล้ว ทีนี้สิ่งแรกที่เราทำเมื่อเราได้รับบอร์ดมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอร์ด Microcontroller รุ่นต่างๆนะครับ เราก็จะทำโปรแกรมที่ชื่อว่าไฟกระพริบนั่นเองนะครับ ไฟกระพริบเราก็นำในส่วนของการใช้งาน pin นะครับ เราก็เลือก Digital Write แล้วก็มาที่ Control ก็เลือก Forever แล้วก็ เลือก Wait ก็คือรอหรือหน่วงเวลานั่นเอง ผมขออนุญาตก๊อปมาเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็คือเราจะต้องกำหนด ชื่อ pin ที่หลอดไฟที่เราจะทำการกระพริบนะครับ ซึ่งในบอร์ดตัว Raspberry Pi Pico นั้นก็จะเชื่อมต่อกับขาที่ 25 แล้วก็แก้ไขให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ เราจะให้ที่ขา 25 นี้ สั่งอะไรออกไปนะครับ ก็มี 0 กับ 1 ครับ 0 กับ 1 อย่างนี้ หลังจากนั้นนะครับแล้วก็กดอัปโหลดโปรแกรมไปที่บอร์ดเลย ตอนนี้มันบอกสถานะว่า อัปโหลดได้เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ไปดูผลที่ตัวหน้าจอกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับจะเห็นว่าไฟ LED ตรง Raspberry Pi ตรงนี้นะครับ ได้ทำการ กระพริบนะครับ ตามการหน่วงเวลาของเราเลย เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะทำการใช้งานตัวบอร์ด Raspberry Pi Pico นี้นะครับ เชื่อมต่อกับ โปรแกรม microBlock IDE ได้แล้วสำหรับคลิปต่อไปก็เราจะมาแนะนำการใช้งานในรูปแบบอื่นๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ